สวัสดีค่ะ คลิปวิดีโอนี้นะคะจะเป็น วิดีโอที่สอนโปรแกรมรถวิ่งและการใช้งานสวิตช์นะคะให้กับ Rapbit32 นะคะ โดยใช้โปรแกรม Microblock IDE นะคะ หลายๆคนอาจจะสงสัยกันนะคะว่าทำไมเราต้องเรียนการใช้งานสวิตช์ก่อนด้วยนะคะ เพราะว่าการใช้งานสวิตช์ที่เราจะเอามาใช้กันเนี่ย เราจะเอามาใช้ในการเป็นตัวกดเริ่มต้นการทำงานของโปรแกรมหลักที่เราเขียนไว้ให้กับตัวหุ่นยนต์นะคะ ถ้าเราไม่ใช้เกิดอะไรขึ้นนะคะ มันอาจจะทำให้หุ่นยนต์ของเราเนี่ยเกิดความเสียหายได้ในกรณีที่เราอัปโหลดโปรแกรมเสร็จเรียบร้อยแล้ว แล้วหุ่นยนต์เนี่ยเขาทำงานเลยใช่ไหม อาจจะส่งผลให้หุ่นยนต์เราวิ่งไปชนสิ่งของต่างๆทำให้เกิดความเสียหายได้นั่นเองค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าตัวสวิตช์1เนี่ยอยู่ตรงไหนของตัวหุ่นยนต์ของเรานะคะ ถ้าเราเนี่ยวางหุ่นยนต์หันหน้าเข้ากับตัวเรานะคะ ตัวสวิตช์จะอยู่ทางด้านซ้ายมือนะคะ ตามรูปที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอเลย หลังจากที่เรารู้แล้วนะคะว่าสวิตช์อยู่ตรงไหนนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มการเขียนโปรแกรมกันเลยเนาะ ตัวโปรแกรม Microblock IDE นะคะ ไอคอนหน้าตาจะเป็นแบบนี้นะคะ แต่ถ้าใครยังไม่ได้ดาวน์โหลดนะคะ จะทิ้งลิงก์ดาวน์โหลดไว้ให้นะคะ สามารถพิมพ์ได้นะคะ ตามที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอเลยนะคะ ถ้าใครดาวน์โหลดแล้วนะคะ ก็สามารถกดดับเบิลคลิกขึ้นมาได้เลยนะคะ หน้าจอก็จะปรากฏตามนี้เลย อย่างแรกที่เราจะต้องทำนะคะ ก็คือการเลือกบอร์ดนะคะ ในการเขียนโปรแกรมเข้าไปนะคะ เราจะมาที่มุมด้านซ้ายล่างนะคะ จะมีไอคอนรูปกระดาษนะคะ แล้วเขียนว่า New Project นะคะ กดคลิก1ทีนะคะ ก็กด Yes ได้เลย จากนั้นนะคะจะมีรูปบอร์ดขึ้นมาเต็มเลยนะคะ ถ้าใครยังไม่เห็นเจ้าตัว Rapbit32 นะคะ ก็สามารถกดตัวที่ See More ตรงนี้ได้นะคะ แต่ ในคลิปวิดีโอนี้นะคะ จะเห็นอันแรกเราก็เลือกตัว Rapbit32 ได้เลยนะคะ จากนั้นเลื่อนลงมาด้านล่างนะคะ ทางซ้ายมือด้านล่างนะคะ กด Create หลังจากที่เราเลือกบอร์ดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะมาเริ่มเขียนโปรแกรมกัน สิ่งแรกที่เราจะเขียนก็คือการใช้งานสวิตช์นะคะ เราจะเขียนโปรแกรมให้ถ้ามีการกดสวิตช์ ให้หุ่นยนต์เริ่มทำงานนะคะ แต่ถ้าไม่มีการกดสวิตช์ให้หุ่นยนต์ไม่ทำงานหรือว่าจอดอยู่เฉยๆนั่นเอง ให้เรามาดูที่เมนูทางด้านซ้ายมือนะคะ ชื่อว่าเมนู Control เนาะ เลื่อนลงมาทางด้านล่างสุดนะคะ เลือกบล็อกที่ชื่อว่า Wait Until นะคะ บล็อกตัวนี้นะคะจะเป็นบล็อกที่บอกให้หุ่นยนต์ของเราเนี่ยรอก่อน รอการทำงานบางอย่าง สิ่งที่เราต้องการก็คือการกดสวิตช์ใช่ไหมคะ เราจะไปที่เมนูอันที่2ที่เราจะต้องใช้ก็คือเมนู Input นะคะ กดเข้าไป 1 ทีนะคะ แล้วเราหาบล็อกที่ชื่อว่า switch sw1 is less นะคะ ก็คือเป็นการถามว่า switch 1 เนี่ยถูกกดแล้วหรือยังนะคะ ถ้าถูกกดแล้วจะทำงานที่ด้านล่างบล็อกด้านล่างทันที หรือว่าบล็อกที่ 2 ที่เรากำลังจะสั่งให้ตัวหุ่นยนต์ทำบล็อกที่ 2 ตอนนี้เรากำลังจะให้หุ่นยนต์เนี่ยเขาเดินไปข้างหน้านะคะ หรือว่าวิ่งไปข้างหน้านั่นเอง ตัวเมนูเราจะใช้ตัวเมนูแรกนะคะ กดเข้าไปเลยแล้วเห็นอันแรกไหมคะ move forward นะคะ at power นะคะ for second นะคะ เราเอามาใส่ได้เลยเป็นสีเขียวนะคะ ให้จำไว้ว่า action อะไรที่เป็นการเดินหน้าเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาถอยหลังนะคะ จะใช้สีเขียวนะคะ โดยที่เราเนี่ยสามารถกำหนด power นะคะ หรือว่าให้รถเราเนี่ยวิ่งเร็วเท่าไหร่ได้นะคะ ตัวโปรแกรมเนี่ยเขา default มาให้ที่ 50% นะคะ ให้ที่ 50% เราสามารถเพิ่มหรือลดก็ได้นะคะ ใส่ 70 ได้นะคะ ใส่ 20 ได้นะคะ แต่ในวิดีโอนี้เราจะอิง ให้เขาวิ่งด้วยความเร็ว 50% นะคะ ก็พอ แล้วด้านหลังนะคะ ก็คือเป็นเวลาที่จะทำให้หุ่นยนต์ของเราเนี่ยวิ่งไปข้างหน้านะคะ เราสามารถกำหนดเวลาได้นะคะ ด้านหลังเป็นหน่วยเป็นวินาทีนะคะ ถ้าเราใส่ 1 แปลว่าให้หุ่นยนต์ของเราเนี่ยวิ่งไปข้างหน้า 1 วินาที ถ้าเรารู้สึกว่ามันน้อยไปเนี่ยใช่ไหมคะ เราสามารถเพิ่มได้นะคะในวิดีโอตัวอย่างจะให้เป็น 20 วินาทีนะคะ 20 วินาทีนะคะ โอเค ใช้เท่านี้นะคะ เราก็จะได้ตัวโปรแกรมที่ทำให้รถวิ่งไปข้างหน้านะคะ แล้วก็รวมไปถึงการใช้งานสวิตช์ด้วยนะคะ ถ้าเราเขียนโปรแกรมเสร็จแล้วนะคะ เราจะต้องทำการอัปโหลดตัวบล็อกของเราเนี่ยเข้าไปในตัวหุ่นยนต์ของเรานะคะ โดยที่เราจะต้องทำการเสียบสาย USB นะคะ เข้ากับคอมพิวเตอร์นะคะ แล้วก็เสียบสาย USB อีกฝั่งหนึ่งนะคะ เข้ากับหุ่นยนต์ของเรานะคะ ตามรูปที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอเลยนะคะ ถ้าเราเสียบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ให้เราสังเกตตรงมุมด้านล่างนะคะ ที่ชื่อว่าพอร์ตนะคะ เขาจะ alert เป็นพอร์ต connected COM 3 นะคะ แต่ของบางคนอาจจะไม่ใช่ COM 3 ก็ไม่เป็นไรนะคะ ให้เขาขึ้นว่า connected ก็คือมีการเชื่อมต่อพอร์ตเรียบร้อยแล้วนะคะ ถ้าขึ้นแบบนี้เรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็สามารถอัปโหลดโปรแกรมของเราเนี่ยเข้าไปในหุ่นยนต์ของเราได้นะคะ ในการอัปโหลดนะคะ เราจะใช้ไอคอนที่อยู่ตรงกลางนะคะ เอาเมาส์ชี้ไปนะคะ จะขึ้นว่าอัปโหลด ถ้าอัปโหลดเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย จะขึ้นกรอบสีเขียวด้านบนเขียนว่า Upload successful นะคะ หลังจากที่อัปโหลดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูกันนะคะว่าโค้ดที่เราเขียนแล้วก็อัปโหลดลงตัวหุ่นยนต์ของเรา จะสามารถทำงานได้ตามอย่างที่เราต้องการหรือเปล่านะคะ เดี๋ยวไปดูกันเลย เป็นยังไงกันบ้างคะ ไม่ยากอย่างที่คิดใช่ไหม ถ้าใครสนใจนะคะ สามารถติดตามรายละเอียดได้เพจ ArtronShop ได้เลยนะคะ สำหรับคลิปวิดีโอนี้ขอปิดจบแต่เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ